สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่าน รับชมสรุปข่าวเด่นประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ค่ะ
วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องปฏิบัติงานผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ให้การต้อนรับเอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทย และภริยา ในโอกาสเดินทางมาเยือนจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทย และประเทศนิวซีแลนด์ โดยมีนายบัณฑิตพรหมทอง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา ที่ศาลา หกสิบ พรรษามหาราช อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรบำเพ็ญกุศล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสหพันธ์รุ่งโรจนพนิช สมาชิกวุฒิสภา นายศักดาวิเชียรศิลป์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกาญจนบุรีเขตสี่ นายอัครนันท์ กันกิตินันท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกาญจนบุรีเขตหนึ่ง นางสาวรังสีมาลัทนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกนกพรศิลาภากุล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายวุฒิพงศ์สุภัควณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ สมาชิกเหล่ากาชาด และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ณ วัดรัชดาภิเษก หมู่ที่สอง ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ วัดรัชดาภิเษก เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายวุฒิพงศ์สุภัควณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ตำรวจ ทหาร จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสา เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ตรวจความพร้อมกำลังพลยานพาหนะ เครื่องมืออุปกรณ์ในภารกิจบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนายสหพันธ์รุ่งโรจนพนิช สมาชิกวุฒิสภา พร้อมด้วยนายวุฒิพงศ์สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายธรัตน์เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี นายชำนาญแตงจุด หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง มูลนิธิขุนรัตนาวุฒิ มูลนิธิพิทักษ์การ อปพร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ บริเวณลำน้ำแม่กลอง ชายหาดหน้าวัดบ้านถ้ำ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเขาน้อย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการเปิดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในช่วงเทศกาลออกพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายชูศักดิ์แม้นทิม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กาญจนบุรีเขตสอง ในฐานะคณะผู้จัดงาน กล่าวต้อนรับ และนายอนันต์แม้นทิม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อย กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน โดยมีนายรณภพเวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนายวุฒิพงศ์สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ข้าราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนชาวอำเภอท่าม่วง และนักท่องเที่ยวจากจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมพิธี วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรีนายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีถวายสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พร้อมด้วยนางสาวรังสิมาลัทนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวทิพรัตน์เติมเพชร อัยการจังหวัดกาญจนบุรีว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ตำรวจ ทหาร นักเรียน และประชาชนร่วมพิธี วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พร้อมด้วยนายศักดาวิเชียรศิลป์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกาญจนบุรีเขตสี่ นางสาวรังสีมาลัทนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกนกพรศิลาภากุล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายวุฒิพงศ์สุภัควณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมพิธี จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ณ บ้านปากคลอง อำเภอเมืองกาญจนบุรี นายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสา บำรุงรักษาต้นไม้ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายวุฒิพงศ์สุภัควณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมพิธี
วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายรณภพเวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมส่งเสริมการมีงานทำ ให้ทหารกองประจำการที่จะปลดเป็นทหารกองหนุน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยนายวิริยะทองเหลือ จัดหางานจังหวัดพังงา รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ผู้ประกอบการ เข้าร่วมกิจกรรม ต่อมาในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่บริเวณลานอังการุง โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และนิทรรศการความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง ภายใต้โครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายแพทย์นิสิตศรีสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมด้วยนายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์ นายอำเภอเมืองกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ บุคลากรทางการแพทย์ ภาคีเครือข่ายสุขภาพ และประชาชนเข้าร่วมพิธี
แล้วท่านจะได้พบกับสรุปข่าวเด่นที่น่าสนใจกันได้ใหม่ในการประชุมครั้งต่อไป สำหรับวันนี้